สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับกับรายการยูโร สองพันยี่สิบสี่ โฟกัสครับผม วันนี้ครับเราจะมาพูดถึงเจ้าภาพเยอรมันนะครับว่าได้เตรียมการอะไรไว้บ้างนะครับในการ รับมือกับคู่แข่งอีก ยี่สิบสาม ทีมที่เหลือนะครับผมที่จะเข้ามาฟาดแข่งกันในทัวร์นาเมนต์ใหญ่รายการนี้นะครับในกลางปีหน้า ซึ่งจะจัดกันในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคมนะครับผมกลางปีหน้านะครับไว้เจอกันนะครับฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับ มีทั้งหมด สิบ เมือง สิบ สนามด้วยกันนะครับผมตามแผนที่นี้เลยนะครับเริ่มจากบนสุดเลยครับสิงห์เหนือครับฮัมบูร์ก อันนี้ครับแฮร์ธ่าเบอร์ลินยูเนียนเบอร์ลินครับแต่เล่นบ้านแฮร์ธ่าอ่านะครับกรุงเบอร์ลินครับเมืองหลวงของประเทศเยอรมันครับผม แล้วก็ไลป์ซิกครับอาร์เบไลป์ซิกรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็เกลเซนเคียเชนครับผมก็คือชาเก้ศูนย์สี่นะครับแล้วก็ดอร์ทมุนด์นะครับผมเสือเหลืองนะครับเป็นคู่ปรับกันนะเพราะเมืองเขาใกล้ๆกันนะครับแล้วก็ฟอร์ตูน่าดุสเซลดอร์ฟนะครับก็คือดุสเซลดอร์ฟนั่นแหละนะครับรู้จักกันดีนะครับแต่ฟอร์ตูน่าดุสเซลดอร์ฟใช่ไหมแล้วก็โคโลนครับไม่ใช่โลออนครับแต่เป็นโคโลนนะครับ แล้วก็แฟรงก์เฟิร์ตนะครับ แล้วก็สตุตการ์ดนะครับผมม้าขาวแล้วก็มิวนิกนะครับผมก็เสือใต้นะครับพี่เสือและยิงมีสิงโตมิวนิกด้วยนะ นะครับโดยที่สนามที่เขาจะจัดเนี่ยก็มีเบอร์ลินโอลิมเปียสตาดิโอนนะครับก็คือก็คืออ่า สนามของแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับแล้วก็มิวนิกอาเลียนอารีนานะครับเสือใต้นะครับ บาเยิร์นมิวนิกดอร์ทมุนด์ครับซิกแนลอิดูนาพาร์คนะครับ บี วี บี ก็รู้อยู่แล้วว่าทีมอะไรนะครับดอร์ทมุนด์แน่ๆโอ้เหลืองเลยนะครับเนี่ย แล้วก็สตุตการ์ดครับ Mercedes-Benz Arena นะครับเพราะว่าเป็นถิ่นของอ่าคาร์ลเบนซ์ใช่ไหม ที่ผู้คิดค้นแล้วก็ ประดิษฐ์ รถเบนซ์ขึ้นมานะครับก็คือรถเบนซ์มาจากเมืองสตุตการ์ดนั่นเองนะครับ แล้วก็แฟรงก์เฟิร์ตนะครับก็คือ Deutsche Bank Park นะครับผม ก็คือ Deutsche Bank นั่นแหละรู้จักกันดีเกเชนเคียเชนถิ่นของชาเก้ส่วนสิครับเฟลตินส์อารีนา นะครับฮัมบูร์กครับสิงห์เหนือครับโฟกส์พาร์คสตาดิโอนนะครับแล้วก็ดุสเซลดอร์ฟครับเมเกอร์ อ่านพี่ขออภัยนะเมเกอร์อ่าสเปลอารีนานะครับ แล้วก็โคโลนะครับไรเอเนจีสตาดิโอนนะครับแล้วก็ไลป์ซิกเป็นเรดบูลอารีนานะครับสิบสนามนี้ไว้ ปะทะฟาดแข่งกันในกลางปีหน้าครับกับยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมช่วงนี้มาก่อนสักครู่หนึ่งครับช่วงหน้ากลับพบกับผมต่อในยูโร สองพันยี่สิบสี่ โฟกัสครับ